โครงการสำรับวรรณศิลป์สู่สื่อสร้างสรรค์ร่วมสมัย เกิดขึ้นด้วยแนวคิดการธำรงรักษามรดกทางวัฒนธรรมสองแขนง อันได้แก่ อาหารชาววังและวรรณศิลป์ ผ่านกระบวนการสร้างสรรค์และบูรณาการสอดรับกับแนวคิด การประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ในบริบทสังคมศตวรรษที่ 21 โดยการจัดกิจกรรมฝึกอบรมในรูปแบบออนไลน์ เพื่อสร้างการสื่อความหมายและประสบการณ์ให้แก่เยาวชน ประกอบด้วยการดำเนินงานดังนี้ 1. การอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เรื่องอาหารชาววัง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในรากแห่งวัฒนธรรม อันเป็นภูมิปัญญาการครัวของสตรีในราชสำนัก โดยชนะภพ วรรณโอฬาร ภัณฑารักษ์สำนักศิลปะและวัฒนธรรม
ที่เด่นๆเนี่ยก็มีข้าวบายศรีปากชามหรือพวกข้าวงบข้าวปิ้งต่างๆอย่างข้าวงบข้าวปิ้งเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ถูกอะไรไงออกแบบมาให้สำหรับเดินทางในไกลๆได้
2. การอบรมด้านวรรณศิลป์เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการใช้ภาษาในงานประพันธ์ โดยปิยณัฐ ธนบุตร ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการประพันธ์ร้อยกรอง
คนที่แต่งนะครับ ถ้าต้องการให้มีการ วรรณศิลป์มากขึ้น ให้ฟังแล้วดูดี ให้มีความรื่นหูเวลาอ่านอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการเพิ่มสัมผัสเข้าไป ลักษณะนี้ด้วยนะครับ
3. การผลิตผลงานศิลปะร่วมสมัยที่สร้างสรรค์จากงานวรรณศิลป์เพื่อนำเสนออาหารชาววัง ได้เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการกำกับการแสดงสำหรับสื่อสร้างสรรค์ วรรณศักดิ์ สิริลาภ ศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงร่วมสมัย พุทธศักราช 2563 และเพียงดาวจริยพันธ์ ให้ความรู้ในเรื่องศิลปะการแสดงสำหรับสื่อสร้างสรรค์แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อจะได้นำความรู้นั้นไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลงานสร้างสรรค์สื่อร่วมสมัย เกี่ยวกับอาหารชาววังและวรรณศิลป์ที่สามารถเผยแพร่ผลงานที่สร้างสรรค์สู่การรับรู้ในระดับนานาชาติได้
ลองดูนะครับ ลองดูซิสังเกตจากอารมณ์ของ ตัวแบบที่อยู่ในภาพนะครับ สังเกตแสงเงาที่มันกระทบ นะครับ ลักษณะของเสื้อผ้าที่สวมใส่ผมเผ้า ลองจัดวางดูซิว่ามีลักษณะยังไงที่มันใกล้เคียงกันบ้าง ลองทำงานดูนะครับ
โครงการสำรับวรรณศิลป์สู่สื่อสร้างสรรค์ร่วมสมัย ดำเนินงานโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม มุ่งหวังให้เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ได้ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมทางอาหารและภาษาของไทย ควบคู่ไปกับการเรียนรู้และบูรณาการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมทางอาหาร และภาษาไทย ผ่านการผลิตสื่อสร้างสรรค์ร่วมสมัย อันจะเป็นการเผยแพร่อาหารไทยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น การคัดเลือกผลงานจากผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 200 คน ที่ได้ผ่านการอบรมด้านวรรณศิลป์และอาหารชาววัง โดยแบ่งเป็นกลุ่มเพื่อจัดทำสตอรี่บอร์ดนำเสนอผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการโครงการ โดยพิจารณาคัดเลือกผลงานที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารชาววัง และความงามทางวรรณศิลป์จำนวน 5 ผลงาน ได้แก่ กลุ่มรำลึกรส
อาหารชาววัง เลิศล้ำ น่าลอง เพียงได้มองเหมือนใจ ถูกสะกด
กลุ่มลูกหลานชาววัง
ในแผ่นดินถิ่นทองของไทย นี้ มากมายมีพืชพันธุ์ ธัญญาหาร
กลุ่มน้ำพริกลงเรือจากแดนไกล
เซฮายจ้า นึกว่าแกหลับตายคาหนังสือไปแล้วนะเนี่ย นี่แกลืมไปแล้วเหรอว่า เพื่อนแกคนเนี้ยเป็นเชฟเลยนะ เชฟกระทะเหล็กเลยล่ะ เป็นร้านอาหารไทยชื่อดังในย่านวังหลังเลยนะแก
เลื่องลือ ปรุงรสให้คุ้นมือ หอมหวานคือเค็มตามเอย
กลุ่มแข่งขันทำขนมหวานแม่ยิ้ม vs แม่บูด
อาหารในสำนักมักรู้จักกันในนาม ผู้คนขับขานขามว่าอาหารของชาววัง
และกลุ่มบุพเพอาละวาดตอนคุณป้าสมศรี
เริ่มนำแผ่นแป้งใหญ่ ชุบน้ำให้ ทั่วหน้าหลัง ผักสด ใส่พร้อมพรัง แบบชาววัง เป็นวิธี
ซึ่งแต่ละผลงานนั้นล้วนมีความน่าสนใจในการนำเสนอภูมิปัญญาด้านอาหารที่สืบทอดมาจากห้องเครื่องวังสวนสุนันทา ให้มีความร่วมสมัย และสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของอาหารชาววัง ไปสู่สาธารณชนได้อย่างกว้างขวาง และลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา